ให้ป้าสั่ง
นับนะ1 2 3 4 5 6 7
ยา
ไม่เอานั่งลงนั่งลงรอ8 9 10 เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ปลดเชือกค่ะ กินข้าวปลดเชือกได้แม่เอานมเติมให้นะ วันนี้มีใส่กล้วยน้ำว้าให้ด้วยอาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ด เดี๋ยวเติมนมทีหลังนะลูกนะ
ขอก่อนนะ ขอก่อนได้ป่ะ
เอ้ยให้ลูกกินให้ลูกกิน
มันจะได้คุ้นเคยว่ามีคนแย่งได้
เดี๋ยวร้องไห้คร่ำครวญแบบเมื่อกี้นี้อีกหรอก ยังเข้าได้อยู่หรอพาเพลิน มันล้นออกมาแล้วนะ ฮะมันล้นออกมาแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เลยเว้ย นี่เปิดโอกาสให้ไม่ได้เลยโอ้ย โอ้โหแม่ พอแล้วแม่ไม่เอาละแม่จะกั้นโต๊ะแม่จะไปกินข้าวแล้วเจ็บหยุด stop stop พาเพลินหยุด จะตบปากฉีกเลยพ่อจบ วันนี้วันที่15ตุลาคม ฝนกระหน่ำหนักมากตอนนี้เวลา 14 นาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ เวลา 16 นาฬิกา 40 นาที นุ้งไม่กลัวอะไรเลยเมื่อกี้ฟ้าเปรี้ยงลงมานุ้งเล่นตุ๊กตาเฉยใช่ปะ แต่ถ้าเกิดแม่เอานิ้วโผล่ออกไปแบบเนี้ยนุ้งก็เตรียมจะงับใช่ปะ น่ะน่ะอันน่ะ อย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดนุ้งอย่าคิดเอ้ยแม่กดผิด นุ้งอย่านุ้งอย่านุ้งเข้าร้านแม่ไม่ได้แม่ปิดร้านแล้วไม่ร้านนี้ไม่รับสุนัขค่ะร้านนี้ไม่ห้ามสุนัขเข้าค่ะไม่มีของสุนัขขายค่ะร้านนี้ไม่มีของสุนัขค่ะปิดแล้วค่ะไม่รับค่ะ พยายามหาที่เข้าไปนั่งตรงนู้นก่อนเดี๋ยวแม่จะ สงสัยต้องเดี๋ยวดูสภาพอากาศก่อน อาจจะต้องเอาข้าวขึ้นมากินข้างบนเนาะ แม่ขี้เกียจเช็ดตัวนุ้ง คุณลูกค้าต้องการอะไรคะ ร้านนี้ไม่ขายของสุนัขค่ะ ร้านนี้รับออกแบบแพคเกจจิ้งอย่างเดียวค่ะไม่มีของสุนัขขายค่ะคุณลูกค้าเชิญไปร้านถัดไปนะคะ เข้าใจไหมคะคุณลูกค้าพาเพลิน เนี่ยดูสภาพห้องแม่โอ เนี่ย ดูนะ เนี่ย อันนี้คือกินข้าวเสร็จแล้วขึ้นมาสภาพเป็นแบบนี้ มุงไม่ประตูอะ